คุณเคยคิดไหมว่า อาวุธที่อิสราเอลหวงแหนที่สุด จะถูกขายให้ประเทศในอาเซียนเพียงชาติเดียว และประเทศนั้นคือประเทศไทย ข่าวนี้ทำให้สื่อต่างชาติถึงกับใช้คำว่า ตะลึง เมื่อระบบป้องกันภัยทางอากาศ BARAK MX เทคโนโลยีระดับแนวหน้าของโลกถูกส่งมอบให้กองทัพไทย ถ้าคุณไม่อยากพลาดเบื้องลึกเบื้องหลังและความหมายเชิงยุทธศาสตร์ของดีลนี้ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไว้ตั้งแต่ตอนนี้ เพราะนี่ไม่ใช่ข่าวธรรมดาแต่มันคือการเปลี่ยนสมดุลความมั่นคงของอาเซียน สื่อต่างประเทศจำนวนมากรายงานไปในทิศทางเดียวกันว่า การที่อิสราเอลตัดสินใจขาย BARAK MX ให้ประเทศไทยไม่ใช่เพียงการซื้อขายอาวุธทั่วไป แต่เป็นการเปิดของหวง ที่ปกติอิสราเอลจะเลือกมอบให้เฉพาะพันธมิตรระดับสูงเท่านั้น BARAK MX คือระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบบูรณาการที่ถูกพัฒนาจากประสบการณ์การรบจริง สามารถรับมือกับภัยคุกคามได้หลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่โดรนขนาดเล็กจรวดนำวิถีเครื่องบินรบไปจนถึงภัยคุกคามทางอากาศที่ซับซ้อนในยุคสงครามสมัยใหม่ เหตุผลที่ข่าวนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ในสายตาสื่อต่างชาติ เพราะประเทศไทยกลายเป็นประเทศแรกและประเทศเดียวในอาเซียนที่ได้ครอบครอง BARAK MX ในช่วงเวลาที่สถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การแข่งขันทางอำนาจของมหาอำนาจ การพัฒนาอาวุธความแม่นยำสูงและการใช้โดรนในสนามรบทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นสิ่งจำเป็นการที่อิสราเอลเลือกไทยจึงสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในบทบาททางยุทธศาสตร์ของไทยอย่างชัดเจน BARAK MX ไม่ใช่แค่ระบบยิงสกัดกั้นแต่เป็นระบบอัจฉริยะที่ทำงานแบบเครือข่าย สามารถเชื่อมโยงเรดาร์หลายประเภท ระบบสั่งการและจรวดสกัดกั้นหลายระยะเข้าไว้ด้วยกัน ระบบจะประเมินภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ วิเคราะห์ระดับความอันตรายและเลือกอาวุธที่เหมาะสมที่สุดโดยอัตโนมัติ ความแม่นยำและความเร็วในการตอบสนอง คือจุดเด่นที่ทำให้ BARAK MX ถูกจัดอยู่ในกลุ่มระบบป้องกันภัยทางอากาศชั้นนำของโลก สำหรับกองทัพไทยการจัดหา BARAK MX เป็นส่วนหนึ่งขององค์การยกระดับขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศในระยะยาว ไทยต้องการระบบที่สามารถปกป้องน่านฟ้า โครงสร้างพื้นฐานสำคัญสนามบินฐานทัพและพื้นที่ยุทธศาสตร์จากภัยคุกคามรอบด้าน BARAK MX ตอบโจทย์นี้ด้วยการป้องกันแบบหลายชั้น ตั้งแต่ระยะใกล้ระยะกลางไปจนถึงระยะไกลทำให้ไทยสามารถสร้างระบบป้องกันน่านฟ้าที่มีความยืดหยุ่นและทันสมัย นักวิเคราะห์ต่างชาติยังมองว่าดีลนี้มีความหมายทางการเมืองและการทูตด้านกลาโหมอย่างลึกซึ้ง อิสราเอลไม่ได้ขายเพียงอาวุธแต่ขายความไว้วางใจการเลือกไทยเป็นผู้ใช้งาน BARAK MX แสดงให้เห็นว่าไทยถูกมองว่าเป็นประเทศที่มีเสถียรภาพ มีทิศทางด้านความมั่นคงที่ชัดเจน และสามารถดูแลเทคโนโลยีขั้นสูงได้อย่างรับผิดชอบ ในขณะเดียวกันไทยก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ โดยเลือกเทคโนโลยีจากหลายแหล่งโดยไม่ผูกติดกับขั้วอำนาจใดเพียงฝ่ายเดียว อีกประเด็นที่สื่อต่างชาติให้ความสนใจอย่างมาก คือการถ่ายทอดเทคโนโลยีและองค์ความรู้ อิสราเอลไม่ได้ส่งมอบเฉพาะตัวระบบ BARAK MX แต่ยังรวมถึงการฝึกกำลังพลการบำรุงรักษาและการสนับสนุนด้านเทคนิคในระยะยาว นั่นหมายความว่าไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้ใช้งาน แต่สามารถพัฒนาขีดความสามารถของตนเองต่อยอดไปในอนาคต ลดการพึ่งพาจากภายนอกและเสริมความแข็งแกร่งให้กับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศ ในมุมมองของภูมิภาคอาเซียน การที่ไทยครอบครอง BARAK MX ย่อมทำให้ประเทศเพื่อนบ้านจับตามอง เพราะนี่คือระบบที่สามารถเปลี่ยนนภาพรวมของค์การป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงย้ำตรงกันว่า การเสริมกำลังของไทยเป็นไปเพื่อการป้องกัน ไม่ใช่การคุกคามใครแต่เป็นการสร้างความมั่นคงและเสถียรภาพในระยะยาว ซึ่งจะส่งผลดีต่อภูมิภาคโดยรวม เสียงจากนักวิเคราะห์ทางทหารระดับนานาชาติระบุว่า ไทยตัดสินใจได้ถูกจังหวะในยุคที่รูปแบบสงครามเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว จากการรบแบบดั้งเดิมสู่สงครามเทคโนโลยี การมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัย คือหัวใจขององค์การป้องปรามและการรักษาอธิปไตย BARAK MX จึงไม่ใช่แค่อาวุธใหม่ แต่คือการยกระดับแนวคิดด้านความมั่นคงของประเทศทั้งระบบ สำหรับประชาชนทั่วไปอาจมีคำถามเรื่องความคุ้มค่าในการลงทุน แต่เมื่อพิจารณาถึงภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้น และความเสียหายมหาศาลที่อาจเกิดขึ้นหากขาดการป้องกัน การมี BARAK MX เปรียบเสมือนหลักประกันความมั่นคงในระยะยาว ช่วยลดความเสี่ยงเพิ่มความเชื่อมั่น และสร้างความอุ่นใจให้กับประเทศในทุกมิติ ท้ายที่สุดสื่อต่างชาติสรุปตรงกันว่าการที่อิสราเอลขาย BARAK MX ให้ประเทศไทยไม่ใช่แค่ข่าวการซื้ออาวุธ แต่คือหมุดหมายสำคัญที่สะท้อนการก้าวขึ้นของกองทัพไทยบนเวทีโลก เป็นสัญญาณว่าไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ ด้วยเทคโนโลยีระดับแนวหน้าความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์และวิสัยทัศน์ที่มองไกลลบว่าที่เคย ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้สำคัญและอยากให้คนไทยเข้าใจมิติด้านความมั่นคงของประเทศมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง เพราะทุกการสนับสนุนของคุณคือพลังสำคัญที่ทำให้เรานำเสนอเนื้อหาคุณภาพแบบนี้ต่อไป และนี่คือเรื่องราวของ BARAK MX ของหวงจากอิสราเอลที่วันนี้อยู่ในมือประเทศไทยอย่าง